อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยเนาะมาพบกันในช่วงหลังหวยออกของวันที่สองพฤษภาคมหกสิบสี่ตรงกับวันอาทิตย์นั่นเองนะครับก็มาพบกันหลังหวยออกเนาะนะครับก็ได้ผ่านพ้นไปแล้วนะครับผมสำหรับการออกรางวัลของงวดวันที่สองพฤษภาคมหกสิบสี่ที่ผ่านมานี้นะครับบนก็ออกเนาะสองเจ็ดสองล่างก็ออกหนึ่งแปดนั่นเองนะครับใครที่ถูกในงวดนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับใครที่สอบผ่านนะครับ ส่วนใครที่สอบไม่ผ่านในงวดล่าสุดนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเราก็มาสู้กันใหม่ในงวดหน้าพักสิบห้าวันสู้ต่อ วันที่สิบหกนั่นเองนะฮะก็ เปลี่ยนกระดาษใหม่นะครับเปลี่ยนกระดาษใหม่ แล้วก็มาเก็งต่อในงวดหน้านะครับในคลิปนี้นะครับผมก็ จะมาอัปเดตมาลงเร็วแล้วก็เคลมเร็วนะครับในคลิปนี้ก็จะมีข้อมูลของเสือตกถังพลังเงินดีนะครับเลขเด่นและก็เลขดับ อาจารย์ธเนตรนะครับเลขเด่นสิบหน่วยบนอินทรีย์พเนจรนะครับแอดสุยแล้วก็จะมีข้อมูลของปักหลักสิบล่างนะครับเผื่อใครที่จะเอาไปเก็งต่อในงวดหน้าของวันที่สิบหกพฤษภาคมหกสิบสี่ที่อาจะถึงนี้นะครับอ่าก็มารับชมพร้อมกันเลยนะครับ เราจะมาเริ่มที่ข้อมูลของเลขดับหลักสิบล่างแอดปุ้ยนะครับซึ่งเจ้าตัวในงวดที่ผ่านมาให้มาที่เลขดับหลักสิบล่างเก้าและก็ศูนย์ล่างก็ออกหนึ่งแปดนะครับผมก็ถือว่าให้ผ่านในงวดนี้งวดของวันที่สิบหกพฤษภาคมหกสิบสี่นะครับก็จะมีเลขดับหลักสิบล่างห้าและก็หกนั่นเองนะครับใครที่รอติดตามของเลขดับหลักสิบล่างแอดปุ้ยก็มาเซฟมารับข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแอดปุ้ยด้วยนะครับ เราก็จะมาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นหลักสิบบนล่างแอดเจมนะครับซึ่งข้อมูลอาจารย์ท่านนี้ก็ให้เข้ามาแล้วสองงวดติดๆนะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับผมให้เข้าหลักสิบล่างจะเป็นหนึ่งนะครับล่างก็ออกหนึ่งแปดเนาะในงวดนี้งวดของวันที่สิบหกนะครับก็จะมีอ่าเลขเด่นหลักสิบบนล่างแปด สาม หนึ่งแล้วก็ห้านั่นเองนะครับใครที่ติดตามของแอดมินเจมก็มาเซฟมาจดเอาไว้เลยก่อนใครนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจาก หลักสิบบนล่างแอดเจมด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขดับบนผังเลขนะครับเป็นเลขดับบนทุกๆหลักลดต้นทุนในงวดที่ผ่านมานะครับผมผังเลขให้มาที่เลขดับบนจะเป็นหกนะครับบนก็ออกสองเจ็ดสองก็ถือว่าให้ผ่านเลยนะครับผมในงวดนี้ให้มาที่เลขดับบนทุกๆหลักสี่ตัวเดียวนะครับใครที่ติดตามนะครับผมของผังเลขก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากผังเลขด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นบนไม่ปักหลักอาจารย์เรือใบนะครับซึ่งเป็นข้อมูลที่เดินดีกันมาหลายงวดนะครับ แต่ก็จะมีบางงวดที่ไม่เข้านะครับผมก็อาจจะน้อยครั้งนะครับในงวดที่ผ่านมางวดของวันที่สอง เดือนห้า หกสี่เนาะก็ให้เข้านะครับผมให้เข้าเลขเด่นบนสองเข้าหลักร้อยและก็นะครับให้เข้าหลักหน่วยด้วยนะครับในงวดนี้ให้มาที่เลขเด่นบนไม่ปักหลักจะมีห้า สี่และก็หกงวดของวันที่สิบหก เดือนห้า หกสิบสี่นี้นะครับใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟมารับข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์เรือใบด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขดับล่างทุกๆหลักนะครับของอ่าเลขดับคนรวยช่วยคนจนในงวดที่ผ่านมานะครับผมให้มาที่เลขดับล่างจะเป็นสองล่างก็ออกหนึ่งแปดก็ถือว่าให้ผ่านนะครับในงวดนี้ก็มาลงข้อมูลให้ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับให้มาที่เลขดับล่างสี่ตัวเดียวนะครับใครที่ติดตามเลขดับลดต้นทุนอาจารย์ท่านนี้ก็มาเซฟมา จดเอาไว้ก่อนใครเลยนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับล่างคนรวยช่วยคนจนด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขดับลดต้นทุนดับล่างอาจารย์ชนะพลและก็เลขเด่นบนมาหนึ่งตัวอาจารย์ชนะพลเหมือนกันนะฮะในงวดที่ผ่านมานะครับผมให้มาที่เลขดับล่างจะเป็นสามล่างก็ออกหนึ่งแปดก็ถือว่าให้ผ่านนะครับและนอกจากนี้นะครับผมอาจารย์ชนะพลก็ให้มาที่เลขเด่นบนให้เข้าสองทั้งหลักร้อยและก็หลักหน่วยบนเลยนะครับบนก็ออกสองเจ็ดสองเนาะในงวดนี้นะครับผมให้มาที่เลขดับล่างทุกๆหลักจะเป็นแปดนะครับแล้วก็จะมีเลขเด่น บน สามตัวก็จะมีหนึ่ง สอง แล้วก็สามให้มาสามตัวอาจจะมาทั้งสามตัวก็ได้เนาะหรือว่ามาหนึ่งตัวถึงสองตัวก็ได้นะครับใครที่ติดตามของอาจารย์ชนะพลก็มาเซฟมาจดเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ชนะพลด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของแอดนุ้ยจัดให้นะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมานะครับผมแอดนุ้ยก็ให้เข้าสองเจ็ดเป็นตัวกลับของสองตัวบนนะครับผมบนก็ออกสองเจ็ดสองเนาะในงวดนี้แอดนุ้ยก็แอดนุ้ยก็มาจัดข้อมูลให้แล้วนะครับผมจะมี เลขวิ่งบนล่างจะมีสองแล้วก็เจ็ดฟันสองไปที่ตัวเดียวเน้นๆนะครับแล้วก็จะมีชุดที่เจาะจากเลขเด่นในงวดนี้ก็จะมีเจ็ดสองนะฮะเจ็ดห้า เจ็ดแปด สองห้า สองแปด และก็ห้าแปดนั่นเองซึ่งข้อมูลชุดนี้นะครับผม ใช้ได้ถึงงวดของวันที่สิบหกกรกฎาคมหกสิบสี่เลยนะครับก็เป็นข้อมูลของแอดหนุ่ยเนาะใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟนะครับผมมาจดข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแอดหนุ่ยด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นสิบหน่วยบนล่างแอดปกเขียวสั่งมานะครับซึ่งชุดสิบหน่วยบนนี้นะครับผมให้เข้าสองเจ็ดเป็นตัวกลับของสองตัวบนนะครับผมและก็นอกจากนี้ให้เข้าหนึ่งแปดเป็นตัวกลับให้เข้าแปดหนึ่งเป็นตัวกลับของสองตัวล่างเช่นกันนะครับผมในงวดนี้งวดของวันที่สิบหกเดือนห้าหกสี่เนาะแอดปกเขียวก็นำข้อมูลมาอัปเดตให้แล้วนะครับก็จะมี เลขเด่นสิบหน่วยบนตั้งแต่ห้าเก้าจนถึงแปดสี่ทั้งหมดยี่สิบสี่ชุดด้วยกันนะครับผมก็จะมีตามนี้เลยนะครับถ้าใครว่ามันเยอะเกินไปก็ลองหาเลขดับที่แม่นๆหรือว่า น่าเชื่อถือลองตัดกันดูนะครับส่วนชุดข้อมูลชุดนี้จะเป็นข้อมูลของเลขเด่นสิบหน่วยล่างแอดปกเขียวเช่นกันนะครับให้มาทั้งหมดยี่สิบสี่ชุดด้วยกันเนาะตั้งแต่ห้าเก้าจนถึงแปดสี่นะครับทั้งหมดก็ให้มาตามนี้เลยนะครับใครที่มองหาเลขเด่นสิบหน่วยบนล่างแอดปกเขียวก็มาเซฟมาแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากแอดใบเขียวสั่งมาบนล่างด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นในตารางคู่มือเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับในงวดที่ผ่านมาให้เข้าชุดจับคู่หนึ่งแปด สองตัวล่างตรงๆนะครับผมในงวดนี้มาอัปเดตเพิ่มเติมให้แล้วนะครับจะมีเลขตารางหนึ่ง ห้า ศูนย์ หก แปด แล้วก็สองนั่นเองนะครับ อ่าก็ไปลองจับกันดูเนาะเผื่อจะได้โชคในงวดของวันที่สิบหกเดือนห้า หกสี่นี้นะครับขอขอบคุณข้อมูลจากคู่มือเสี่ยงโชคด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเสือตกถังพลังเงินดีนะฮะในงวดวันที่สอง ที่ผ่านมานะครับผมให้เข้าเจ็ดสองสองเป็นชุดสามตัวโต๊ดบนนะครับผมในงวดนี้ข้อมูลก็มาอัปเดตให้แล้วนะครับก็จะมีเลขเด่นบนล่างให้มาที่หกรองสี่นะครับแล้วก็จะมีชุดสามตัวบนทั้งหมดแปดชุดด้วยกันเนาะให้มาที่เก้าสี่ห้า เก้าสี่หก ศูนย์สี่เก้า ศูนย์เจ็ดหก หกเจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ดห้า แล้วก็ศูนย์เก้าหกนะครับแล้วก็จะมีชุดสองตัวบนล่างทั้งหมดสิบสองชุดด้วยกันเนาะก็ให้มาตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ชุดระวังเบิ้ลหามก็ให้มาตามนี้เช่นกันนะครับถ้า ใครที่ติดตามของอาจารย์ท่านนี้เนาะก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเสือตกถังพลังเงินดีด้วยนะครับผมก็ อ่าเซฟไปเลยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของรัฐบาลไทยแอดสุยนะครับซึ่งข้อมูลชุดนี้ก็ถือว่าให้เข้ามาหลายงวดเลยนะครับแต่ว่าในงวดที่ผ่านมาก็พลาดท่าหลุดนะครับผมในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันใหม่นะครับในงวดใหม่นี้จะมีเลขชุดสองตัวบนล่างทั้งหมดนะครับ อ่าหกชุดด้วยกันเนาะก็จะมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งห้า สามศูนย์ สามห้า แล้วก็ห้าศูนย์นั่นเองนะครับใครที่ติดตามของแอดสุยก็อย่าลืมมาเซฟมาจดเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแอดสุยด้วยนะครับก็มาเซฟก่อนใครเลยนะฮะ มาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นสิบหน่วยบนเดินดีอินทรีย์พเนจรนะฮะในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าอีกแล้วนะครับให้เข้าเลขเด่นสิบบนจะเป็นเจ็ดบนก็ออกสอง เจ็ด สองเนาะในงวดนี้นำข้อมูลมาอัปเดตเพิ่มเติมให้แล้วนะครับก็จะมีเลขเด่นสิบหน่วยบนสอง ศูนย์ ห้าและก็หกงวดของวันที่สิบหกเดือนห้า หกสิบสี่นี้นะครับใครที่มองหาก็มาเซฟมา จดเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นสิบหน่วยบน อินทรีย์พเนจรด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นล่างและก็เลขดับล่างอาจารย์ธเนศนะครับ เป็นอีกอาจารย์ท่านหนึ่งก็เดินดีกันมาหลายงวดเลยนะครับผมไม่ธรรมดาเลยเนาะอาจารย์ท่านนี้นะฮะในงวดที่ผ่านมาก็จะเป็นเลขเด่นล่างให้เข้าแปดและก็หนึ่งให้เข้าครบล่างเลยนะครับและนอกจากนี้เลขดับล่างก็ถือว่าให้ผ่านมาหลายงวดเช่นกันนะครับให้มาที่เลขดับล่างจะมีศูนย์และก็สี่นะครับ ในงวดนี้ของวันที่สิบหก เดือนห้า หกสี่มาอัปเดตให้แล้วนะครับก็จะมีเลขเด่นล่างให้มาที่ห้า หกและก็เจ็ดนะครับแล้วก็เลขเด่นในงวดนี้ที่สุดก็จะเป็นห้านะครับนั่นเองแล้วก็เลขดับล่างในงวดนี้ให้มาที่สี่และก็แปดนะครับใครที่มองหาเลขดับและก็เลขเด่นล่างอาจารย์ธเนศก็มาเซฟมาแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ธเนศด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นล่างไม่ปักหลักแอดนานานะครับซึ่งข้อมูลชุดนี้ให้เข้ามาต่อเนื่องนะครับในงวดที่ผ่านมาให้เข้าแปดหลักหน่วยของสองตัวล่างล่างก็ออกหนึ่งแปดเนาะในงวดนี้วันที่สิบหกเดือนห้า หกสี่มาอัปเดตให้แล้วนะครับจะเป็นเลขเด่นล่างห้านะครับใครที่ติดตามของเลขเด่นล่างแอดนานาก็มาเซฟมาแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากแอดนานาด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นปักหลักสิบล่างอาจารย์ท่านนี้เนาะไม่ทราบชื่อนะฮะแต่ก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับในงวดที่ผ่านมาให้เข้าหลักสิบล่างและก็หลักหน่วยล่างครบล่างหนึ่งแปดนะฮะในงวดนี้ขอวันที่สิบหกเดือนห้าหกสี่มาอัปเดตเพิ่มเติมให้แล้วนะครับก็จะมีศูนย์ก็จะมีหนึ่ง แปด และก็ศูนย์ให้มาที่ตัวเดิมเลยนะครับผมใครที่มองหาอยู่ก็มาเซฟไว้ก่อนใครเลยนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นปักหลักสิบล่างด้วยนะครับ